ในช่วงเวลาแห่งความสุขความยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม วังจันทน์ริเวอร์วิวขอมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มอบสิทธิ์จองห้องพักห้องละ 500 บาท พร้อมอาหารเช้า
พักผ่อนในสไตล์ที่คุณต้องการ วังจันทน์ริเวอร์วิว มีทุกสิ่งที่ใจเฝ้าฝัน
วังจันทน์ริเวอร์วิว ห้องพักมาตรฐาน ใจกลางเมืองพิษณุโลก
สบาย ที่นี่คือที่พักที่ทำให้ใจคุณมีความสุข ที่วังจันทน์ริเวอร์วิวรอคอยคุณอยู่ ให้ทุกวันของคุณเป็นวันพิเศษ